เจ็ดบ่
ขาดเจ็ดอยู่หกโล
อ่าเจ็ดโลแต่ว่าเดี๋ยวมีโลเดียว
สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube
เรื่องสอบไม่คู่อยู่
วันนี้จะพามาซ่อมแมคโคร
เดี๋ยวมาได้นี่เอาผู้สาวมาส่งให้จอยไปจิ้มระหว่างบ่
แกะดูเฟือง
มาจอยข้าวนี่
มอเตอร์ตัวเดินครับ ว่า จะรูดข้างหน้าหรือข้างหลัง
เฮ้ยสั้นเถอะเลยนี่ล่ะถือมาหาแล้วบ่ เฮ้ยซ้ำควันขามาเจ้าเคยเห็นควันขามาบ่
หรือรูดตัวในหรือตัวนอกนะครับ เหลือน็อตสองตัวครับ
เฮ้ยผมขับไปโค้จะดีก็คนนั้นนะเนี่ยจะมากินเหล้าได้ค่อยทอตากห้อง
นายช่างกัดฟันแล้วครับ กัดฟันใส่แล้ว
มึงรถคว้าไปโค้อย่ามารถฝั่งตัวควันเหลี่ยม
เดี๋ยวเราจะมาดูโฉมภายใน
เออ
มอเตอร์ตัวเดินครับ
เจ้าใครคนขับไปโค้วะเจ๊
ว่าเฟืองตัวไหนมันพัง
งานเลย
นี่
ทำไปทั้งเทิงจัง
เอาไปทางพี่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 
มันยังบ่มีมันยังบ่มีน้ำล้าง
อืมน้ำล้างเลยดูก่อน
ออกมาแล้วครับ โฉมหน้าหน้าตา เฟืองเพลาตัวเดิน
มีเขามาเบิ่ง โอ้มันจะบาดมือคน
ถ้ามันหลุดมันหลุดตัวใดครับ
นี่ตัวนี้นะ เนี่ย
แม่นครับ มันคือเครื่องมันขึ้นหน่อย
ทำมัน
ตัวนี้ป่ะครับมันหลุด
ครับ เดี๋ยวนี่ตัวนี้หลุดบ่นี่ ตัวนี้หลุดเลย หมดสิทธิ์แล้ว เอาตัวนี้ไป
มันไม่ได้ที่มันกินของไม่ร้านที่นี่เหมือนกันฮะร้านที่นี่
ตัวไหนก็หลุดเหรอ
ร้านที่ไหน
หลุดตัวใน
ที่มันกินของ
หลุดตัวในครับ
ไม่ต้องยากเลย
หลุดตัวในเลย
อืม
เราถึงจะมาเพียงไปที่เราแดง
อันนี้ก็ตัวกินตัวนอกเนาะ
โอ้หลุด
บ่มีหล่อง
หลุดหลุดตัวในนะครับ
พ่อเอาดีเพราะว่า มันคุณไม่ได้เพราะ ฟังรักฝากเป็นมันยังอยู่กลางน้อยกลาง แต่มันจะกินขนม เออฟังฟังฟังรักที่เขาก็มัด เออร่มมันจะเย็นดีนะว่ะเขาจะไม่โค้ไงเขาบอกว่าเจ้าปักปักขึ้นไปเลย
ตัวไหนก็หลุด
ฟัง
ตัวไหนก็หลุด
ที่จะ
ตัวนี้
มาเพียไว้
ลองตัวใหม่ใส่ดูก่อนนะครับ ได้ไหม
เครื่องมันก็บ่ใหญ่ดี
โอ้ยจะบ่คืออยู่บ่เหรอ
ฮะ
ไหนเนี่ย
ตัวนั้นมันหลุดหลายป่ะครับตัวไหน
หลุดเนี่ย
ยังอยู่เขาผ่าปะ
หา หาอยู่หน้ารถนี่
ตัวนี้ก็บ่สึกหลายเลย ไม่สึกหลาย
เออจนมันไปเดี๋ยว
มันมันจิตัวมันกลมเนาะ
ตัวนั้นลองใบเบิ่งไป มันจับกันบ่
เฮ้ยตัวได้
แมน
ในการจะดอกเนาะ อืม ยังไง
เขาเท่านั้นบ่
หลวมอ่ะ ถ้าถ้า
มันก็
ทำมันทำมัน
มันก็มีรูดเนี่ยแหล้วครับ
บ่แม่นเขาเขาและบ่นั่น
เข้าแล้วนี่
เอ้เขาน้อยๆเท่านั้นน่ะ
ก็หน่อยได้เพิ่นน่ะ
เอ้
เต็มพี่ละก็ซ้ำกันของของเก่านี่แหละพี่ละ
ไม่ยากได้ดอก
เท่านี้ตัวเนาะ
ใส่เข้าเบิ่งก็ลองเบิ่งตัว ของคนอื่นเขาเฮ็ดแนวไปนี่
เฮ้ย
ตัวนี้ล่ะ
โอ้ย เฮ็ดแล้วเนาะ
รุ่นนี้แหม
เฮ็ดเขาเฮ็ดไปหลายคนเฮ็ด
เจ้
เฮ็ดบ่เซาเที่ยดอกแนวมือจังซี่
นี่เขียวคมดีนะของใหม่ ของใหม่แกะกล่อง อู้
นี่แนวใส่มัน
เกือบไปเน่าใส่ไปเลย
มันเบิดแล้ว
ใส่ใส่ได้สร้างมา
ใส่ได้อยู่ได้อาทิตย์เดียวผมมา หลุดอีก
สิเลี้ยวไป
ก็พอถึงว่า
สิเลี้ยวบ่นี่ทำไปเลย
อืม
เนี่ยอาทิตย์หนึงลงกันนะ
สิเลี้ยวบ่นี่ทำบ่
มันหลุด คมมันหลุดไปเหมือนกันเลยแม่นปะ
ตั้งแต่ยางขึ้นพนังก็สั่นไปแฮง
มันก็จะลุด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 ไอ้ที่ไอ้ที่เขาได้ยินเสียงกันตัวนี้ละ
เนี่ยนั่นนี่อันพอกันมันเรียนไกลกันเนาะ
กะละกักกัก ครับกะละกะละกัก
อันสวนกัน
กาวถือน้ำมันคืออยู่
เอ้ยกาวอริยะเนาะ
กาวอริยะวะ <laughs>
โอ้ย
กาวอริยะ
กะกาวข้างนอกว่าอยู่นี่
เก่ามาจากอริยะสร้างมาจากอริยะโดยตรงเนาะ
เออ
เป็นว่า
มันมีน้ำมัน เสียดออกแล้ว เพราะว่าก็สิว่าอันบ่เปลี่ยนก็ได้คือ มันเคยเห็น มันได้อยู่ตลอดไหมเขาสิว่าเห็นไหม
ลูกปืนอ่ะ
<laughs> แม่น
บ่ค่อยมันบ่ค่อยแตก
บ่แตกดอกเพราะมันเป็นตัวนั่นซื่อๆบ่ได้ไป ใส่แรงหยังหลายมากมาย
นี่ก็บ่เข้า โอ้ บ่ซื้อเนาะ
มันต้องลงปิ่นล็อกมันมัน
เอาไว้
ขณะนี้ช่างกำลังเอาลูกปืนใส่กระบอกปืน ใหญ่ เขากึบ
เอาอัน เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ย
จาระบีวะลูกเนี่ย
เอา
มันก็ดูดมันมาบ่ได้
อืม
เป็นพ่วงเลย
มันมันเด้อสร้างเลย จะขายอะไรไป กลุ่มบ่ยัง
เขาแล้ว
ออกเด้
เอาออกเลย
เขาไปแล้ว เล่นมอเตอร์มาซุบหันเต็ม ใส่แผ่นคาดบ่
ครับนะครับ
ไปนี่ล่ะแฟนคาดผมบ่ใส่
เขาเกียร์ว่าอะไร
เราเกี่ยวไว้เด้ เจ้าใส่เกียร์ใต้มันไปเองเลย
แม่นแลน แม่นหมุนเลยวะ
ใส่เกียร์ใต้เป็นเต้าอื้อเขาไหวเด้
มันมีเกียร์กระต่ายเกียร์นั่นอยู่
มีเกียร์กระต่ายกับเกียร์เต้าแล้ว
วันนี้ วันนี้เล่งแห้งไปแห้งคือมัน
ใต้เตาสิเครื่องเร่งซ้ำเก่าล่ะใต้เตาเปลี่ยน
เอาถือ
เปลี่ยนกระต่ายเก่ากระเต่าข้างกระต่ายมันก็เร็วกระต่ายกระเต่าไปอีกเนาะ กันละเอามาใส่ใต้เตา
คือที่เหยียบมีแห้งมาหาสิบไหม
เนี่ย
ที่ฮึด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 ไปดี
ไม่ได้ออกแห้งดิ
พอคอยเหยียบนี่จะว่าควนดำขึ้นเลขสามแผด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  เปลืองกับเปลืองน้ำมัน
แต่ว่าเปลืองเนี่ย
ต้องชโลมน้ำมันไฮดรอลิกพร้อม
งานเส้นละหกสิบเจ็ดสิบประมาณตีวลิง
บ่เสร็จแล้วสองพันห้า
สองพันกว่าบาทเงินไหลาย
สองเส้นนั้นสองพันหก
อืม
เส้นน้อยสองพันห้า
บอกแก้วมุเจ้าเนี่ยขายเกินราคาหลาย
แต่ปานนั้นเขาประชุมกันยามปีใดเขาก็ว่าเขาขาดทุน
เออ จะขาดหมดเลย
เนี่ยเอาเป้าเจ้าของมาตะเอาเป้าเจ้าของตั้งไว้แล้วมันเฮ็ดบ่ได้มันว่าขาดทุน
ขาดทุนกำไร
ขาดทุนกำไรเขาน่ะ
เออ
อืมซ้ำเจ้าสัวซีพี่ล่ะ
เออ
ตั้งเป้ากำไรไปแสนล้าน
เออ
ว่าได้ขาดทุน ขาดทุนกำไร
มีน็อตมีน็อตยึดบ่มีน็อตยึดสองตัวบ่
บ่มีบ่มี
ผมเป็นหู้ซื่อ
ตัวนี้มันจะดิ้น มันจะดิ้นไปดิ้นมานี่ โอ้
ตั้งไว้หลายเนาะ มานี่รถกันซื้อจากบริษัทนี่ ก็ต้อง
ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับกำลังลอง แท็กข้างซ้ายนะครับ ว่าโอเคไหม น้ำมันเกียร์เติมเรียบร้อยครับใช้ เจ แอล ห้า นะครับเบอร์เก้าสิบ โอเคครับ เดี๋ยวเช็คน้ำมันไฮดรอลิกนะครับเป็นการเสร็จ สิ้นเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ